สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ วันนี้นะ กี้เนี่ยตั้งใจว่าจะมาที่วัดธรรมารามแห่งนี้ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่วัดธรรมารามนะ แต่ก็ลืมคิดไปว่าปกติแล้ววัดนี้เนี่ยนะคะ วันธรรมดาเขาจะไม่ได้ให้เข้าไปเอ่อไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดให้เข้าไปชม ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ตัวของบริเวณเขต พุทธาวาสเนี่ยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนมาถึงเนี่ย ไปนั่งอยู่ตรงศาลาท่าน้ำ คือด้านหน้าเขาจะแบ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ จะมีในส่วนของพิพิธภัณฑ์ กุฏิพระ ศาลาท่าน้ำนะคะ แล้วก็ขึ้นไปบนศาลาการประเรียนก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ แต่ด้วยกี้คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อ เรื่องของไอตัวไวรัสโคโรนาเนี่ยไอตัว ตัวใหม่เนี่ย เนี่ยก็แล้วก็ วัดนี้บวกกับว่าปกติเขาก็ไม่ได้เปิดวันธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แต่บางวันมาก็เปิดนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเรามาแล้วเราไปขอกุญแจทางวัดอ่ะเขาน่าจะเปิด เพราะว่ากี้เคยมาวันธรรมดา แต่ถามว่าเข้าไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญไหมก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะว่าเรามาที่นี่กันบ่อยละ วันนี้กี้มีความตั้งใจจะเข้ามาที่นี่ เพราะว่าเนื่องจากว่าตั้งแต่น้ำท่วมเนี่ย เราไม่ได้มาที่วัดนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกที่กี้เข้ามา มาจุดนี้ก็จะ เห็น วัด ของความเป็น วัดที่สร้างในกรุงศรีอ่ะ แต่เขาบอกว่าวัดเนี้ย สร้างตั้งแต่ช่วง อยุธยากลางๆ มีข้อมูลบอกอยู่ตรงหน้าวัดนะคะ เป็นป้ายบอกเอาไว้ว่า เขามีการพบว่ามีชื่อวัดธรรมารามเนี่ย อยู่ในข้อมูลของในพงพงศาวดาร ตอนที่บุเรงนองเนี่ย ยกทัพมาตีกรุงศรีเรา ช่วงปี สองหนึ่งหนึ่งสอง ตรงกับรัชสมัยของพระมหินนะคะ ถ้าทุกคนจำได้ตอนนั้นเนี่ยบุเรงนองมาเนี่ยชนะกรุงศรีเราใช่ไหมเอาชัยเหนือกรุงศรีเราได้แต่ว่า ไม่ได้มีการแบบเผาทำลายแบบเราจนราบเป็นหน้ากองเหมือนตอนที่เราเสียกรุงครั้งที่สอง รู้สึกว่าครั้งนั้นเนี่ยจะเอาตัวพระมหินไปด้วยนะ มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆอยู่ในหนังของท่านมุ้ยแหละนะคะถ้าไปย้อนดูแล้วก็ วัดนี้อีกสิ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ มีความสำคัญก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านศาสนานะคะก็คือ จะมีพระอุบาลีนะสองรูป นะคะ รูปหนึ่งชื่อพระอุบาลีเถระ อีกรูปหนึ่งชื่อพระ อริยมุนีเถระมหาเถระเนี่ยสองรูปเนี้ยนะคะ เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธพระพุทธโคสาโคสาจารย์โตแห่งวัดพุทธไทยเนี่ย ตั้งให้นะคะแล้วก็ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับทางลังกา จริงๆจะเรียกว่าไปเจริญสัมพันธไมตรีถูกไหมอ่ะ คล้ายๆเหมือนไปเผยแผ่ศาสนานี่แหละนะคะแต่ว่าเป็นการไปบวช ไปบวชให้กับ เอ่อไปทำพิธีอุปสมบทที่ลังกา เออใช่ข้อมูลประมาณนั้นนะคะ ไปในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทุกคนนึกภาพออกไหม มีพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีสองสองพระองค์แล้วนะคะที่มีการพูดถึงก็คือพระมหิน ในช่วงพระมหินก็คือตอนที่เราเสียเสียกรุงให้กับบุเรงนองไป ทาง หงสาวดีเนี่ย เขาใช้วัดธรรมารามเนี่ยเป็นจุดตั้งทัพส่วนหนึ่ง แล้วพอชนะเราได้เนี่ย พระมหินก็เข้าไป เอ่อพูดง่ายคือต้องเข้าไป ถวายบังคมบุเรงนองที่ตำหนักมเหยงอ่ะที่ทางฝั่งนอกเกาะแถววัดมเหยงนะคะประมาณนั้น เนี่ยค่ะเรื่องราวก็ประมาณเนี้ย เมื่อกี้กี้เดินไปหน้าวัดกี้เห็นมีป้ายเขียนเอาไว้ด้วยนะคะว่า วัดธรรมาราม ตามรอยพระอุบาลี เห็นภาพออกใช่ไหม ก็เป็นในเชิงลักษณะว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องประวัติของพระอุบาลีทั้งสองรูป ว่ามีเรื่องเกี่ยวข้องกับวัดธรรมารามยังไงก็ก็ต้องมาวัดนี้ประมาณนี้แหละนะคะประมาณนี้เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้ แต่วัดนี้สวยมากค่ะทุกคนนะคะอย่างที่บอกว่ากี้มีโอกาสเข้าไปหลายรอบแล้วแหละ แล้วก็ใครที่อยากจะดูเต็มๆก็ต้องไปย้อนดูเอาแต่วันนี้เรามาเดินเลาะๆอยู่ข้างกำแพงเขานะคะ เพราะกี้กำลังจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะกี้จะให้ทุกคนดูตัวเจดีย์ประธานของที่วัดธรรมาราม เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์หลงเหลืออยู่ทุกคนเห็นปะ เวลาเราไปโบราณสถานอะตามวัดข้างในอะนะคะที่มันมีเจดีย์ยกตัวอย่างอย่างเราไปวัด เอาไว้เห็นชัดๆเลยนะว่าอะไรดีที่มีเจดีย์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยหัสดาวาส ใช่ไหมวัดกุฎีดาว ใช่ไหม เอาเฉพาะวัดที่มันไม่มีในส่วนของตัวนี้หลงเหลืออยู่แล้วนะเพราะวัดใหญ่ยังหลงเหลืออยู่นะอ่าประมาณเนี้ยมันก็เลยจะเห็นชัดว่าเวลาที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์อะไอ้คำว่าฐานพระทักษิณที่พี่พูดถึงอยู่บ่อยๆอะมันคืออันนั้นแหละเห็นไหมที่มันเป็นรูปกากบาทเล็กๆอยู่ตรงนั้นอะ อันนั้นอะมันขึ้นไปเดินได้นะ แล้วก็จะมีเจดีย์เล็กๆอยู่แต่ละแต่ละมุมแต่ละมุมอะไรอย่างเงี้ยเล็กเล็กเล็กใหญ่ ลดหลั่นกันไปว่าเขาจะสร้างออกมาในรูปแบบไหนประมาณนี้นะคะส่วน วิหารด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงค่ะสวยงามมากข้างในก็ประดิษฐานพุทธรูปและทางด้านหลังเนี่ยนะคะ จะมีพระพุทธรูปที่แบบเป็นปางที่แปลกตาอยู่ทางด้านหลังเนี่ย เวลาจะถ่ายก็ไปยืนอยู่ทางด้านนอกทางนู้นแล้วก็ถ่ายเข้ามาก็จะเห็นที่เก็บภาพไปหมดแล้วทุกที่ แล้วก็อุโบสถของเขาเนี่ยก็จะเป็นอุโบสถของ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะที่มันยังมีความสมบูรณ์อยู่อะนะคะ เราทำตัวเหมือนเป็นโจรเลยนะคะทุกคน <laughs> มาแอบส่องๆค่ะจริงๆแล้วเราเข้าไปบอกเขาก็ได้นะคะแต่กี้ไม่กี้กี้เกรงใจเขาไงคะไม่เข้าก็ไม่เข้าไม่เป็นไรหรอกนะคะ เนี่ยทุกคนดูสิอุโบสถของเขาเนี่ยยังมีความเป็น เอ่อค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ถ้าทุกคนเห็นหน้าบันอะปูนปั้นก็ยังคงเหลือเห็นไหมแล้วก็ ที่เขาเอาในส่วนของเครื่องไรคามาแปะแปะแปะไว้อะเนี่ย ที่วัดบางวัดมันหายไป เมื่อก่อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนี่ยหน้าบันสมบูรณ์เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าไปที่วัดครุฑเราก็จะเจออุโบสถสไตล์อย่างนี้เหมือนกันประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าอุโบสถนี้เขาสร้างจากอยุธยากลางๆเหมือนกันหรือเปล่านะคะเพราะว่า วัดในวัดเนี่ยนะคะทุกคน บางบางเอ่อสิ่งปลูกสร้างในวัดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้สร้างพร้อมกันก็ได้ไง ถูกไหมมันอาจจะสร้างเจดีย์ก่อน สร้างวิหารก่อนแล้วก็อุโบสถอาจจะมาสร้างทีหลังก็ได้ ก็ไม่รู้แหละแต่ว่ารูปแบบการสร้างสไตล์อย่างเงี้ยมันเป็น มันเป็นรูปแบบการสร้างที่เราเห็นในอยุธยาแบบช่วงปลายๆลงมาประมาณเนี้ยก็จะเป็นรูปแบบอย่างเงี้ย เห็นปะ ไอตัวที่มันเป็นหลังคาที่มันเป็นเขียวๆเขียวๆอ่ะเขาเรียกว่าเป็นกระเบื้องหลังเต่ามั้งเมื่อกี้จำไม่ผิดนะน่ะเขียวๆอันนั้นอ่ะเออประมาณนี้ <laughs> บางทีกี้ก็ขำๆตัวเองเหมือนกันนะกูมาส่องๆอยู่นะ <laughs> ก็ไว้ข้างในซะก็สิ้นเรื่องนะแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็เขาไม่ได้เขาปิดไม่ให้เข้าอ่ะเนอะแล้วเราก็มาคนเดียวด้วยเกรงใจเขาอะถ้ามาหลายๆคนก็เออพอเข้าใจได้บางทีมาคนเดียวก็จะไปให้เขาเปิดแหมมันก็เกรงใจเขาเนอะ โอเคนะ แล้วเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาใหม่ละกันนะคะในส่วนของวัดธรรมาราม ไปแล้วค่ะทุกคนเราไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะคะ ไปแบบห้วนๆเลยนะคะวันนี้นะคะค่อยมาใหม่ค่อยมาใหม่นะคะเดี๋ยวถ้า กลับเข้าไปในเกาะเดี๋ยวไม่แน่ใจว่ากี้จะไปตรงเจดีย์พระศรีโยไทยได้หรือเปล่านะถ้าไปได้เดี๋ยวจะพาไป นะคะเพราะเมื่อกี้ส่องไปก็คิดถึงเพราะไม่ได้เข้าไปนานแล้วเหมือนกัน ไปค่ะทุกคนวัดธรรมารามก็แค่นี้ก่อนนะแล้วเจอกัน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วน